นี่คือ Kiprun เค ดี เก้าร้อย เอ็กซ์ จุดสอง ครับ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาตามกันในคลิปนี้ครับเพื่อนๆครับ ตะแดนมาแล้วฮะ นี่คือรองเท้ารุ่นใหม่นะครับเพื่อนๆครับจากทาง Kiprun นะครับ อาจจะงงนะ Kiprun คืออะไรนะครับ ก็จริงๆแล้วก็คือ Decathlon นั่นแหละนะครับ แต่เขาก็จะเอ่อ เอาชื่อ Kiprun เนี่ยมันเป็นชื่อ Product ที่เกี่ยวข้องกับรองเท้าวิ่งเกี่ยวกับเรื่องวิ่งทั้งหมดครับจะเป็น Kiprun นะฮะ ก็คู่นี้ขายที่ Decathlon ครับเพื่อนๆครับนี่นี่คือหน้าตาของ เค ดี เก้าร้อย เอ็กซ์ จุดสอง นะครับหมุนตัวดูหนึ่งรอบก่อนให้ดูหน้าตาค่าตาของน้องเขานิดนึงนะครับว่าหน้าตาสวยงามขนาดไหนนะครับ ผมไปงานเปิดตัวมาที่มอเกษตรนะครับ แล้วก็ขอติดไม้ติดมือกลับบ้านมาด้วยนะครับจะได้เอามารีวิวให้เพื่อนๆฟังอย่างเต็มที่นะ วันนั้น พอดีลูกสาวไปด้วยก็เลยอดได้วิ่งได้ทดลองใส่มันนะครับ วันนี้ก็เลยต้องขอหยิบกลับมาด้วยดู จากดีไซน์แล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับ ชอบไม่ชอบกับรุ่นนี้นะครับ เค ดี เก้าร้อย เอ็กซ์ จุดสอง นะ นี่นะครับ เอาละซึ่งในก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็เคยออกมาแล้วนะครับ เค ดี เก้าร้อย เอ็กซ์ ถ้าเพื่อนๆจำกันได้ก็คือคู่นี้ไงนี่คือ เค ดี เก้าร้อย เอ็กซ์ ครับ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้และนี่คือจุดสองครับ อ่าจุดสองไม่แน่ใจว่ามันเป็นรุ่นที่สองหรือเปล่านะ เขามีวิธีการเรียกรุ่นที่สองแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเลยนะครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือ เค ดี เก้าร้อย เอ็กซ์ แอล ดี นี่คือคู่นี้ครับเพื่อนๆนี่คือ เอ็กซ์ แอล ดี นะซึ่งจะเป็นคนละโมเดลกันนะครับคนละโมเดลกันนะตอนแรกผมเข้าใจว่านี่น่าจะเป็นตัวที่ต่อยอดมาจาก เค ดี เก้าร้อย เอ็กซ์ ปรากฏว่าทำไมมันมีจุดสองอีกวะ มีจุดสองโผล่มาอีกคู่นึงอืมผมก็เลยงงๆกับการไล่เรียงรุ่นของเขามากเหมือนกันนะครับอ่ะงั้นเรามาโฟกัสที่เจ้าคู่นี้ก็แล้วกันนะครับ คู่นี้นะครับเจาะจุดเด่นของรุ่นนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับโฟมใช้เป็น V-Foam นะครับ V-Foam ซึ่ง V-Foam เนี่ยขึ้นรูปจาก ที พี ยู ที พี ยู แล้วก็ใช้วิธีการ Super Critical Fluid Foaming ผมท่องมาเลยนะ Super Critical Fluid Foaming ต่างจากเดิมต่างจากเดิมในรุ่นก่อนหน้านี้นะครับคือ เค ดี เก้าร้อย เอ็กซ์ รุ่นแรกรุ่นแรกเนี่ยใช้ พี แบ็ก นะครับรุ่นนี้ใช้ พี แบ็ก แล้วก็การขึ้นรูปเพื่อนๆดูการขึ้นรูปของโฟมสิเห็นไหม โฟมในรุ่นแรกเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นเม็ดบีดขึ้นมานะครับแต่ในรุ่นจุดสองนะครับ เนื้อโฟมก็จะเนียนขึ้นนะครับอ่ะเห็นสังเกตสังเกตตัวเนื้อโฟมนะชัดเจนนะชัดเจนนะครับดูดูดีๆอ่ะตรงนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นดูตรงนี้ดีกว่านะ เปิดมุมนี้ให้ดูดีกว่านี่เห็นไหม เนื้อโฟมของรุ่นแรกเนี่ยจะเป็นเม็ดบีดนะครับเป็นเม็ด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 จะเห็นเป็นเนื้อเหมือนเป็นลักษณะเหมือนโฟมที่เราคุ้นตากันดีตอนที่เราทำพวก การฝีมือหรือว่า ตัวแผ่นโฟมอะไรเงี้ยครับขึ้นเป็นเม็ดเม็ดเม็ดแต่มาในรุ่นสองเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับดูเป็นเนื้อเดียวกันมากขึ้นนะครับ แต่เปลี่ยนวัสดุใหม่จาก ตัว Pebax นะครับในรุ่นแรก เค ดี เก้าร้อย เอ็กซ์ มาเป็น ที พี ยู แล้วก็ขึ้นรูปขึ้นมานะครับ ชื่อเขาก็เปลี่ยนนะ เขาใช้เป็นชื่อ V-Foam ใช้ V-Foam เฉยๆ เนี่ย V-Foam แต่ก่อนหน้านี้ในรุ่น เก้าร้อย เอ็กซ์ ใช้ V-Foam Plus เนี่ย V-Foam Plus อ๋อไม่มีไม่มี ไม่ได้เขียนไว้นะครับ แต่ V-Foam แล้วเขียนไว้ด้วยว่าเป็น Pebax นะครับ แล้วก็ใน เก้าร้อย เอ็กซ์ แอล ดี ใช้ V-Foam Plus อ่า นี่ใช้ V-Foam Plus นะครับ อ่าละโอเค โฟมก็ประมาณนี้ แล้วก็มีแผ่นคาร์บอนด้วยเช่นกันนะครับ ก็มีมาตั้งแต่รุ่นแรกแล้ว รุ่นที่ เก้าร้อย เอ็กซ์ ก็มีโฟมนะครับ เก้าร้อย เอ็กซ์ แอล ดี ก็มี นะครับ เอ่อ แล้วก็จริงๆมันมีอีกรุ่นหนึ่งนะ เค ดี เก้าร้อย อ่าเขาไล่แบบนี้ นี่คือ เค ดี เก้าร้อย ครับ เค ดี เก้าร้อย เค ดี เก้าร้อย เอ็กซ์ แล้วก็ เค ดี เก้าร้อย เอ็กซ์ แอล ดี นี่แบบนี้เลย และ ไอตัวเนี้ยจุดสองไม่รู้อยู่ตรงไหน <laughs> โอเค กลับมากลับมา ส่วนหน้าผ้านะครับใน เค ดี เก้าร้อย เอ็กซ์ จุดสอง ใช้เป็นแจ็คการ์ดนะครับ ที่เราสามารถมองเห็นทะลุเข้าไปด้านในได้เลย มันบางมากๆเพื่อนๆ ผมมองเห็นทะลุด้านใน มองไปเห็นถึง upper อีกฝั่งตรงข้ามเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ insole ก็ถอดได้ เหมือนมีการถอดมาแล้วด้วย ถอดออกมาได้แบบนี้เลยนะครับ อ่าละนี่ซึ่งต่างจากเดิมในรุ่นก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ใช้เป็น Engineer Mesh นะครับ ถ้าดูไม่ได้โปร่งมากนะ นี่ปะ ในจุดสองเนี่ยโปร่งขึ้นเยอะเลยนะครับ โอเค หน้าผ้าไปแล้ว โฟมไปแล้วนะครับ มีแผ่นคาร์บอนบอกอยู่แล้วนะ ทีนี้มาต่อที่ความสูงของโฟมบ้างนะครับ ในตัว เค ดี เก้าร้อย เอ็กซ์ จุดสอง เนี่ยนะครับ ชั้นโฟมเนี่ย บริเวณส้นเท้านะครับจะสูงอยู่ที่ สามสิบสี่ นะครับ หน้าเท้าสูงที่ ยี่สิบแปด drop อยู่ที่ หก นะครับ น้ำหนักของคู่นี้ นี่น้ำหนัก จับก็รู้เลยว่าเบา สิบ ยู เอส นะครับ อยู่ที่ สองร้อยแปด กรัม อ่า สองร้อยแปด กรัมนะครับ สิบ ยู เอส สองร้อยแปด กรัมเท่านั้นเองนะครับ เบามาก เบาจริงๆ จับแล้วรู้สึกเลยว่าเบานะฮะ ลิ้นรองเท้าเป็นแบบบางนะครับ ลิ้นรองเท้าแบบบาง หลังเท้าไม่มี มีบุนุ่มเล็กน้อย แต่ไม่เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็รอบข้อเท้าตรงนี้ก็บุนุ่มทั้งหมดนะ นี่นะครับ heel counter ไม่ไม่ได้มีโค้งที่แข็งอะไรนะครับ อ่อนนุ่มนะ จับกดลงได้แบบสบายๆนะครับ โอเค ถ้าเทียบกันแล้วกับน้ำหนักนะครับ จากเดิมในรุ่น เค ดี เก้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย คู่นี้นะครับ คู่นี้เนี่ย สิบจุดห้า ยู เอส นะ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบแปด กรัม แต่คู่นี้ สิบ ยู เอส อยู่ที่ สองร้อยแปด กรัมนะครับ แล้วก็ เค ดี เอ็กซ์ แอล ดี นะครับ คู่นี้นะครับ เอ็กซ์ แอล ดี น้ำหนัก สิบ ยู เอส อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสอง กรัมนะครับ คู่นี้ สองร้อยแปด กรัม นี่รีดน้ำหนักลงมาเยอะมากนะ จากเดิม ส องสี่แปด ท่องเป็นสูตรคูณเลย สองสี่แปด สองสองสอง นะครับ และเป็น สองศูนย์แปด ในคู่นี้ X จุดสอง ครับเพื่อนๆครับ น้ำหนักก็รีดลงมาด้วยนะ ส่วนราคาขายนะครับ ผมไปแอบส่องมาในเว็บไซต์ Decathlon แต่คิดว่าคลิปนี้ออกเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเห็นราคากันแล้ว สามพันแปดร้อย บาทครับ จากเดิมในรุ่นแรกรุ่นนี้ เค ดี X นะครับ สี่พันห้าร้อย แล้วก็คู่นี้ผมจดราคาไว้เนี่ยบันทึกเอาไว้ก็คือ สี่พันห้าร้อย เหมือนกันนะครับ ถือว่าทำราคาได้ดีขึ้นนะ ลดราคาลงมาจากเดิม สี่พันห้าร้อย เหลือ สามพันแปดร้อย ลดมา เจ็ดร้อย บาทนะครับ ก็เปิดโอกาสให้ลูกค้าเนี่ยได้มีโอกาสเข้าถึงได้ง่ายขึ้นด้วยแหละนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของผมนะครับ แล้วก็ฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆ หลายๆคนที่ได้มีโอกาสทดลองเจ้ารองเท้าคู่นี้กันนะครับ Kiprun เค ดี เก้าร้อย เอ็กซ์ จุดสอง ครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างครับผม เชิญครับ ก็เรียบร้อยนะครับ กับเจ้าคู่นี้ทดสอบไปแล้ว เก้าร้อย เอ็กซ์ จุดสอง นะครับ มันมีอะไรที่เรารู้สึกว้าวขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นแรกนะ รุ่นแรกเนี่ยนะครับ การสวมใส่ของรุ่นแรกเนี่ย ผมต้องเผื่อไซส์มาจุดห้า เพราะว่าทรงของรองเท้าเนี่ยมันเรียวมากนะครับ พอทีนี้พอเราเผื่อมาเยอะเนี่ย หน้าเท้าก็เหลือเยอะ กลายเป็นเรือเลย ปกติจะใส่รองเท้าวิ่งแต่กลายเป็นใส่เรือแทนนะ พอมาในรุ่นนี้ครับ รุ่นจุดสองเนี่ยผมว่าเขาปรับมาแล้ว เขาปรับเรื่องของเอ่อตัวบริเวณหน้าเท้าตรงนี้นะครับ ให้มันมีความกว้างที่กว้างขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ผมใส่ที่ สิบ ยู เอส นะครับ ผมใส่แล้วรู้สึกพอดีขึ้นมากนะครับ หน้าเท้าก็เหลือแบบกำลังดีนะ ถ้าเทียบกันแล้วมันเหมือนตอนใส่ สิบจุดห้า เลย สิบ ยู เอส ในรอบนี้ เค ดี เก้าร้อย เอ็กซ์ จุดสอง เนี่ยเหมือนใส่ สิบจุดห้า เพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆครับ ถ้ามีโอกาสไปลองที่ร้านก็ยังแนะนำว่าให้ลองที่ร้านนะ แต่ถ้าเกิดไม่มีโอกาสจริงๆ ผมว่าเลือกตรงไซส์อ่ะพอได้นะครับ พอได้แล้วนะ เลือกตรงไซส์ได้นะครับ เรื่องของการสวมใส่เนี่ยโอเคหน้าเท้าก็พอขยับนิ้วเท้าได้นะครับ กลางเท้าก็ยืนได้แบบสบายๆเต็มๆนะครับ ความรู้สึกดันอุ้งก็ลดน้อยลงเมื่อเทียบกับรุ่นเดิมนะครับ แล้วก็ส้นเท้าก็กระชับติดเท้าดีทั้งหมดทุกอย่างนะครับ โดยรวมการสวมใส่ก็ถือว่า เป็นไปตามมาตรฐานรองเท้าทั่วๆไปแล้ว แล้วก็เป็นไปตามมาตรฐาน เท้าของคนเอเชียแล้ว ก่อนหน้านี้ก็คือรุ่นแรกเนี่ยมันเหมาะกับเท้าทรงพวกยุโรปที่จะเท้ายาวๆหน่อยเรียวๆหน่อยนะครับ มาต่อที่เรื่องของโฟมบ้างนะครับ โฟมใน เค ดี เก้าร้อย เอ็กซ์ จุดสอง เนี่ยเพื่อนๆ เปลี่ยนใหม่นะ ครั้งนี้เปลี่ยนมาใช้ ที พี ยู นะครับ ขึ้นรูปขึ้นมาแทน จากเดิมใช้ตัว พี แบ็ก เนาะ แต่ พี แบ็ก ในรุ่นแรกเนี่ยก็ firm กระด้างเหลือเกินนะครับ พอมารุ่นสองก็เปลี่ยนเป็น ที พี ยู แต่ใช้วิธี ขึ้นรูปแบบใหม่ โฟมมันก็มีความนุ่มขึ้นนะครับ นุ่มแบบเห็นได้ชัดเลยอะสัมผัสได้ชัดๆเลยว่าเออนุ่มขึ้นจริงๆ ส่วนเรื่องการตอบสนองเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วกับในรุ่นเดิมครับรุ่นแรกเนี่ยผมว่ารุ่นแรกเนี่ยการตอบสนองเนี่ยมันชัดถ้อยชัดคำมันชัดเจนนะเพราะว่าด้วยโฟมเนี่ยมันแข็งด้วยโฟมมันกระด้างด้วยนะครับพอมันตอบสนองมันก็เลยรู้สึกว่ามันเด้งส่งมากมากเป็นพิเศษนะครับพอมาในรุ่นจุดสองเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่ามันน้อยลงแต่รู้สึกวิ่งสบายขึ้นวิ่งง่ายขึ้นนะครับอันเนี้ยผมคิดว่าน่าจะแก้ pain point ของใครหลายๆคนที่ไม่ชอบรองเท้าแบบ firm firm แน่นๆกระด้างกระด้างในรุ่นแรกนะครับถ้าได้มีโอกาสเนี่ยอยากให้มาลองรุ่นสองดูนะครับเพราะว่าเขาปรับมาใหม่แล้วให้มันเข้าถึงได้ง่ายขึ้นแล้วก็หลายๆคนน่าจะ enjoy กับมันได้นะในรุ่นที่สองนะครับ Feeling Foam บอกไปแล้วนะนุ่มขึ้นนะครับผมลองใส่คู่นี้นะครับวิ่งแบบ easy ธรรมดาวิ่ง pace เจ็ด pace หกเนี่ยนะครับโอเคเลยนะรองเท้าวิ่งแบบสบายๆด้วยความที่มันนุ่มอยู่ด้วยไงพอมันนุ่มอยู่มันก็เลยรู้สึกว่าอะไรมันก็โอเคไปหมดถ้าเทียบกับรุ่นเดิมนะครับแต่พอมาทำความเร็วนะครับ ปรับ speed เพิ่มขึ้นเป็น pace ห้าเนี่ยนะครับ pace สี่เนี่ยลองทดสอบวิ่งดูนะครับรองเท้าก็ตอบสนองได้ดีนะครับแม้ว่าโฟมมันจะนุ่มแต่มันยังมีการตอบสนองที่ดีและโฟมมันไม่ได้นุ่มมากจนยวบยังพอโอเคชดเชยได้อยู่ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดใครเป็นสายแบบสับมันๆหน่อยนะผมว่าอาจจะถูกใจรุ่นแรกมากกว่ารุ่นที่สองอาจจะรู้สึกว่ามันยวบไปนิดนึงหรือเปล่ามันยุบตัวลงไปหน่อยอะไรแบบนี้นะครับก็ถ้าโดยรวมนะครับโดยสรุปโดยรวมเนี่ยผมคิดว่าการปรับมาใหม่ในครั้งนี้ของ เค ดี เก้าร้อย เอ็กซ์ จุดสอง นะครับถือว่าทำได้ดีนะในการเข้าถึงลูกค้าที่กว้างขึ้นนะครับและคิดว่าเพื่อนๆนักวิ่งอ่ะหลายๆคนนะน่าจะชอบ feeling ประมาณนี้มากกว่ามันคล้ายๆกับตัว เค เก้าร้อย เอ็กซ์ แอล ดี เลยนะแต่เดี๋ยวเราต้องมาลอง test กันดูนะวันนี้ผมเอามาด้วยจะลอง test กันดูว่าระหว่างสองคู่นี้ เค เก้าร้อย เอ็กซ์ แอล ดี ที่เคยออกก่อนหน้านี้ไปกับรุ่นนี้ เค ดี เก้าร้อย เอ็กซ์ จุดสอง เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปไปฟังกันครับ เรียบร้อยครับ test แล้วนะครับตอนนี้ผมใส่คนละข้างนะครับข้างซ้ายผมใส่ เอ็กซ์ แอล ดี ข้างขวาผมใส่ เก้าร้อย เอ็กซ์ จุดสอง นะครับสิ่งที่สัมผัสได้นะครับในขนาดไซส์ที่เท่ากันเลยนะครับตอนที่สวมเข้าไปแล้วรู้สึกว่าน้ำหนักของ เค เก้าร้อย เอ็กซ์ แอล ดี เนี่ยจะเบานะครับเพราะว่าโดยโดยข้อมูลจริงๆก็คือมันเบาลงแหละแต่มันเบาลงสักประมาณหลักสิบสี่กรัมอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกได้ว่าเบาลงนะครับแล้วก็สิ่งที่สัมผัสได้อีกอย่างหนึ่งก็คือโฟม feel โฟมเนี่ยนะครับของตัว เก้าร้อย เอ็กซ์ จุดสอง เนี่ยครับที่ขึ้นรูปโดยใช้โฟม ที พี ยู ครับโฟมมันจะ firm แน่นกว่านะถ้าเทียบกันแล้วยืนใส่สองข้างเหยียบๆเนี่ยจะรู้สึกได้ว่าโฟมของ เก้าร้อย เอ็กซ์ จุดสอง เนี่ยครับแน่นกว่าแต่ เอ็กซ์ แอล ดี เนี่ยนุ่มกว่าผมคิดว่ามันก็ออกแบบมาให้เหมาะสำหรับการวิ่งที่คนละประเภทกันนะครับ เก้าร้อย เอ็กซ์ แอล ดี เนี่ยมันเหมาะสำหรับการวิ่งแบบ long distance ระยะไกลโฟมมันอาจจะนุ่มขึ้นนะครับแล้วก็ให้สัมผัสที่ดีขึ้นนะครับส่วนของ เก้าร้อย เอ็กซ์ จุดสอง เนี่ยอาจจะใช้สำหรับการซ้อมซ้อมทำความเร็วซ้อมอะไรพวกนี้มากกว่าที่จะไป แข่งวิ่งระยะไกล แต่ไม่ใช่ว่ามันจะใส่ไม่ได้นะ มันใส่ได้ครับ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะออกแบบดีไซน์มาให้มันแตกต่างกันแบบนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของความสูง ความสูงนะครับ คือในสเปคเนี่ย เอ็กซ์ แอล ดี เนี่ยสูง สามสิบหก นะ แต่ผมใส่เข้าไปแล้วผมรู้สึกว่าทำไม เอ็กซ์ แอล ดี มันต่ำกว่า ต่ำกว่าในขณะที่ เก้าร้อย เอ็กซ์ จุดสอง เนี่ยสูงอยู่ที่ สามสิบสี่ นะส้นเท้านะครับ อาจจะเพราะว่าตัว drop ก็ได้ เพราะ drop ของ เก้าร้อย เอ็กซ์ จุดสอง เนี่ย drop หก นะฮะ drop หก ส่วน เอ็กซ์ แอล ดี drop สี่ นะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเวลาที่เรายืนอยู่บน เก้าร้อย เอ็กซ์ แอล ดี เนี่ยครับ มันรู้สึกว่าส้นเท้าเราต่ำกว่าตัวของ เอ็กซ์ จุดสอง นะครับ พอ drop มันต่ำกว่าท่าวิ่งของเราก็จะใกล้เคียงกับธรรมชาติมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิด drop มันต่ำมาแบบนี้นะครับ ต่ำกว่า สอง มิลเนี่ย ก็อาจจะต้องใช้กล้ามเนื้ออะไรที่เพิ่มมากขึ้นในการวิ่งนะครับ ส่วนเรื่องการสวมใส่นะครับ ตอนนี้ผมใส่ทั้งคู่เนี่ย สิบ ยู เอส เท่ากันนะครับ ผมคิดว่าขนาดตอนนี้พอดีพอดีเลยทั้งคู่ เท่าๆกันเลยนะ มันน่าจะปรับมาตั้งแต่ตัว เอ็กซ์ แอล ดี แล้วแหละ ปรับมาพอมาถึงรุ่น เอ็กซ์ จุดสอง เนี่ยก็เลยปรับมาให้มันใกล้เคียงกันนะครับ คือถ้าเทียบกันกับตัว เอ่อ เก้าร้อย เอ็กซ์ รุ่นแรกสุดเนี่ย โอ้โห อันนั้นทรงเรียวแคบมาก แต่นี่ผมคิดว่าปรับขึ้นแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมยังขอแนะนำว่าเพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสอยากให้ไปลองที่ร้านนะครับ ไปลองดูก่อน เพราะว่า ถึงจะปรับมาแล้วเนี่ย แต่เท้าเราแต่ละคนไม่เท่ากัน มันอาจจะผมอาจจะโอเคแล้วก็ได้ แต่เพื่อนๆอาจจะไม่โอเค ก็ฝากแวะเข้าไปดูที่สาขาของ Decathlon น่าจะดีกว่านะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าให้มาสรุปนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ เก้าร้อย เอ็กซ์ จุดสอง เนี่ย ผมคิดว่าคู่นี้นะฮะเหมาะกับการซ้อมแบบพวก tempo แน่นอน ซ้อมแบบทำความเร็วนะครับ ต้องการการตอบสนองที่ดี ยังพอมีการ support อยู่ด้วยนะครับ Interval ผมว่าพอได้ แต่ Interval นะ กลับไปใส่ X รุ่นแรกเนี่ย น่าจะสนุกกว่านะ ดูแล้วสับน่าจะมันกว่านะครับ ส่วนคู่นี้เนี่ย Easy ได้ไหมก็ได้นะครับ พอได้อยู่เลย แต่มันมีรองเท้าของเอ่อ Decathlon รุ่นอื่นๆนะ ที่มันเหมาะสำหรับการใส่ Easy มากกว่านะครับ ไว้ถ้ามีโอกาสจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีก็แล้วกัน แต่คู่นี้ก็พอได้ใส่ Easy ได้ใส่ Tempo ได้ แต่ Recovery อย่าเลยดีกว่า หาคู่อื่นดีกว่านะครับ แล้วก็มีแผ่นคาร์บอนแบบนี้ก็ไม่แนะนำให้ใช้เป็นคู่เดียวจบนะครับ ก็คืออยากให้เพื่อนๆมี Shoe Rotation ด้วยหารองเท้าที่เป็น Support อีกสักคู่หนึ่งมาเสริมเข้ามาในการใส่หมุนเวียนเปลี่ยนรองเท้าในแต่ละสัปดาห์นะครับสำหรับระยะทางนะครับที่คู่นี้จะพาเพื่อนๆไปจบได้ผมคิดว่าไปมาราธอนได้ได้เลยนะ แล้วน้ำหนักคู่นี้ก็เบาด้วยนะครับ อยู่ที่ สองร้อยแปด กรัมเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วกับในรุ่น เอ็กซ์ แอล ดี สองร้อยยี่สิบสอง กรัม ก็คือเบากว่าเทียบกับรุ่นแรกสุดนะครับ เก้าร้อย เอ็กซ์ เนี่ย สองร้อยสี่สิบแปด อันนี้เบาลงไปตั้งเยอะ เบาลงไปตั้งเยอะเลยนะอ๋อแต่ สองร้อยสี่สิบแปด กรัมบน สิบจุดห้า ไง ถ้า สิบ ยู เอส ก็น่าจะสักประมาณ สองร้อยสามสิบ ประมาณนี้ก็หายไปเกือบเกือบสามสิบ เหมือนกันนะ อืม ก็ถือว่าเบาเบาใช้ได้เลยนะก็ทั้งหมดก็คือความคิดเห็นของผมกับรองเท้าคู่นี้ครับ Kiprun เค ดี เก้าร้อย เอ็กซ์ จุดสอง จาก Decathlon ครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับรองเท้าคู่นี้ก็คอมเมนต์บอกกันมานะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับคู่นี้ครับ เค ดี เก้าร้อย เอ็กซ์ จุดสอง นะครับ ส้นเท้าสูง สามสิบสี่ หน้าเท้าสูง ยี่สิบแปด นะครับ drop อยู่ที่ หก ครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยแปด กรัมในขนาด สิบ ยู เอส นะครับ แล้วก็ราคาขายคู่นี้คาดว่าน่าจะเป็น สามพันแปดร้อย บาทครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับรองเท้าคู่นี้ครับ ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ว่าชอบไม่ชอบคู่นี้อย่างไรกันบ้างนะครับ ใครได้มีโอกาสลองรองเท้าคู่นี้แล้วบ้าง ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ว่าคิดเห็นอย่างไรนะครับ ส่วนใครที่เคยลองรองเท้าคู่นี้มานะครับ เค ดี เก้าร้อย เอ็กซ์ แล้วรู้สึกไม่ประทับใจเท่าไหร่นะครับ จะเปิดใจให้กับ เค ดี เก้าร้อย เอ็กซ์ จุดสอง บ้างไหม ช่วยคอมเมนต์บอกกันทีนะ หรือใครที่เคยลองคู่นี้นี่เป็นเจ้าของคู่นี้อยู่แล้วนะครับ เค ดี เก้าร้อย เอ็กซ์ แอล ดี นะครับ แต่คิดว่าน้ำหนักมันหนักไปสักนิดนึง จะมาเปลี่ยนใจใส่คู่นี้ดูบ้างไหม คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ อยากรู้นะครับ เพราะว่าไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆครับ แต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณครับ ลาทุกคนไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ